ก่อนครับท่านผู้ใหญ่มานพแสงอรุณครับผมผู้ใหญ่จิตอาสาของอำเภอสูงเนินครับผมมอบไมค์ตรงนี้ให้กับท่านครับผม
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับก็ขอแนะนำตัวครับผมผู้ใหญ่นก บ้านตะกองหลงนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
และ68และเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ทุกภาคส่วนทุกองค์กรให้การสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ตั้งแต่ภาคเช้า ไม่ว่าจะเป็นการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนเสริมสวัสดิการอปพรอำเภอสูงเนิน
ในพิธีปลัดสมพิษพงศ์ประสิทธิ์ปลัดอำเภอสูงเนินและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายสายแขกขนานกลางประธานศูนย์ประสานงานอปพลอำเภอสูงเนินในนามคณะกรรมการจัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีอปพลกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านในวันนี้ งานทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนเสริมสวัสดิการอปพลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนสนับสนุนสวัสดิการของสมาชิกอปพลอำเภอสูงเนินซึ่งเป็นผู้เสียสละทำหน้าที่ช่วยชุมชนและสังคมมาโดยตลอด การจัดงานในวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสนับสนุนอปพลแล้วยังมีกิจกรรมเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชนได้แก่ การแข่งขันกีฬาซีเศร้าในช่วงภาคบ่ายและในช่วงเย็นจะมีพิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่อปพลดีเด่น รวมถึงงานเลี้ยงโต๊ะจีนและการแสดงดนตรีเพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น และเป็นกันเองกับผมขอขอบคุณปลัดสมพิษพงศ์ประสิทธิ์ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ รวมถึงขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาเป็น ไปด้วยดีลำดับต่อไปนี้กับผม ขอเรียนเชิญปลัดสมพิษพงศ์ประสิทธิ์ประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานกิจกรรมสัมพันธ์ยามเย็นอปพลอำเภอสูงเนินขอเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียน คณะกรรมการจัดงาน แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องอปพลทุกท่านณที่แห่งนี้นะคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม สัมพันธ์ยามเย็นอปพล ในวันนี้ หลังจากที่พวกเราได้ร่วมกันทำบุญทอดพระป่าสามัคคีในช่วงเช้านะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาสัมพันธ์มาแล้วนะคะในช่วงเช้าและบ่ายนะคะก็เป็นการ ให้เห็นถึงความเข้มแข็งของอปพลอำเภอสูงเนินเรา มีความรักสามัคคีมีความพร้อม ในเมื่อยามที่ชาวบ้านทุกข์ยากเราก็ออกไปช่วยเหลือนะคะแต่ขอวันนี้เป็นวันอปพลเป็นวันรวมความสามัคคีของพวกเรานะคะขอให้มีอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ความสามัคคีในหมู่อปพล คือหนึ่ง หนึ่งสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีของอำเภอเรา และก็เป็นผลงานที่ดีที่ให้อำเภออื่นๆ และจังหวัดอื่นๆ ได้เห็นความร่วมมือความสามัคคีของพวกเรานะคะ และงานในค่ำคืนนี้นะคะ เป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เราจะได้พบปะพูดคุยนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่พี่น้องนะคะอปพรรวมถึงผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมเป็นกำลังใจสำคัญให้กับองค์กรของเรานะคะ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาแห่งความแสดงความขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจแก่ทุกท่านที่ได้ทุ่มเทเสียสละเพื่อส่วนรวมมาโดยตลอดทั้งปีนะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจจัดงานวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงไป ด้วยดี และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรักความสามัคคี และพลังของพวกเราจะยังคงอยู่ต่อไป เพื่อให้อปพรเป็นองค์กรที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง และเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือสังคมต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดกิจกรรมสำคัญยามเย็นอปพร เป็นอย่างเป็นทางการและขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกับค่ำคืนนี้อย่างเต็มที่ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านปลัดสมพิศ พรหมประสิทธิ์นะครับตัวแทนท่านนายอำเภออนุชาตั้งพานิชนะครับได้กล่าวเปิดกิจกรรมในวันอปพรในค่ำคืนนี้ และเพื่อเป็นเกียรติประวัติกับอปพร ที่มีผลงานดีเด่นนะครับในระดับประเทศนะครับของจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ เราทุกท่านพี่น้องอปพร จะได้แสดงความชื่นชมยินดี กับบุคคลที่เสียสละหน้าที่ตามงานต่างๆเพื่อมาดูแลช่วยเหลือในทุกๆด้านภัยพิบัติทุกด้านที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอสูงเนินนะครับได้รับการดูแลจากทีมงานของอปพร ทุกๆท่านทุกตำบล และเราได้รับเกียรตินะครับได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับซึ่งผู้ได้รับรางวัลระดับประเทศในครั้งนี้ได้แก่ คุณบุญมีแฝงจันทึกครับแพทย์ประจำตำบล โคราชครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะครับ รับรางวัลนะครับแล้วก็โล่ประกาศเกียรติคุณนะครับเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับได้อย่างดีงามและยอดเยี่ยมนะครับ ทางจังหวัดนครราชสีมาเสนอได้รับรางวัลระดับประเทศนะครับขอชื่นชมและขอเสียงปรบมือให้กับแพทย์บุญมีแฝงทึกอีกครั้งหนึ่งครับกราบขอบพระคุณครับ และต่อจากนี้ก็จะเป็นในระดับตำบล นะครับที่ได้มีผลงานดีเด่นนะครับตำบลต่างๆทั้ง 11 ตำบลที่จะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติใบประกาศเกียรติคุณนะครับอปพรดีเด่น ตำบลสูงเนินท่านแรกครับขอเรียนเชิญนางสาวทูปวรนามนะครับอปพรดีเด่นของตำบลสูงเนินขอเสียงปรบมือให้ครับ ครับตามด้วย ตำบลโคราชนะครับ อีกแล้วครับท่าน นายบุญมีแฝงจันทึกครับ ระดับตำบลนะครับ มาสักครู่ระดับประเทศตอนนี้ระดับตำบลนะครับ สังเกตดู 24 ชั่วโมงแม่บุญมีจะไม่เคยหลับไม่เคยนอนนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด นี่แหละคือหัวใจของอปพรอย่างแท้จริง ตำบลมะเกลือเก่าครับเรียนเชิญนายคมสัน เย้ยไทยสงฆ์นะครับอปพร ดีเด่นของตำบลมะเกลือเก่าครับขอเสียงปรบมือให้ครับ ติดตามด้วยตำบลมะเกลือใหม่ครับ นายพมทัศน์ศรีฉายนะครับ ดีเด่นของตำบลมะเกลือใหม่ นะครับตามด้วยตำบลหนองตาใกล้เตรียมตัวไว้ครับนายสมสุรินทร์นะครับ ครับนายพมทัศน์ ศรีฉายนะครับมะเกลือใหม่ ครับขอเสียงปรบมือครับแสดงความยินดีชื่นชมนะครับให้กำลังใจผู้ได้รับนะครับใบประกาศเกียรติคุณตำบลหนองตาใกล้ครับนายสมหมาย ผู้ใหญ่สมหมายสุรินทร์ครับสวมหมวกหลายใบนะครับเนาะพวกเรา ครับได้รางวัลเชิดชูเกียรติประกาศเกียรติคุณระดับตำบลหนองตาใกล้ ตามด้วยตำบลนากลางครับ คุณสมพักแปวสูงเนินนะครับสมพักแปวสูงเนิน นะครับได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติใบประกาศเกียรติคุณอปพรดีเด่นของ ตำบลนากลาง ติดตามด้วยตำบลโค้งยางครับตำบลโค้งยางนี้ ผู้ได้รับรางวัลใบประกาศเกียรติคุณครับนายแสงดาวต่อมสูงเนินครับขอเสียงปรบมือให้ครับ นายแสงดาวต่อมสูงเนิน และตำบลต่อไปครับตำบลโนนค่านะครับผมเรียกต่อเลยนะครับตำบลโนนค่า นายจันทะบรรพชาตินะครับ ครับนายแสงดาวก่อนนะครับต่อมสมเนินตำบลโค้งยางนะครับ นะครับ ครับ ใบประกาศอันทรงคุณค่า ความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นกับการร่วมแรงร่วมใจกัน ถือว่า นะครับเป็นกำลังใจที่ดีครับ โนนค่าครับนายจันทะบรรพชาตินะครับเรียนเชิญครับ และตำบลต่อไปครับตำบลเสมา นายแบนเก่งสูงเนินครับนายแบนเก่งสูงเนิน เรียนเชิญบนเวทีครับ ตำบลเสมา เรียนเชิญเลยนะครับ ขึ้นสู่เวทีครับขอเสียงปรบมือให้กับนายแบน เก่งสูงเนินตำบลบุ่งขี้เหล็กครับ นายอนุเทพถีสูงเนินคร ผู้ใหญ่เจ๊กนะครับเชิญครับ นะครับ นี่ก็สวมหมวกหลายใบนะครับ วันนี้เล่นบอลเล่นกีฬาด้วยนะครับ และตอนเย็นก็รับการประกาศเกียรติคุณนะครับ ตามด้วย เทศบาลตำบลกุดจิกครับนายนิยมวินิจนัยภาคครับ ครับขอเสียงปรบมือครับให้กับนายนิยมวินิจนัยภาคตัวแทนเทศบาลตำบลกุดจิก รางวัลอปพรดีเด่นของเทศบาลตำบลกุดจิก และ เทศบาลตำบลสูงเนินครับนางสิริรัตน์บุญนำครับ ครับ นางศิริรัตน์บุญนำ และอีกหนึ่งรางวัลนะครับอันทรงคุณค่า ผู้ประชาสัมพันธ์และผู้ประสานงานดีเด่น ได้แก่นางสาวจุฑาภรณ์สุขศรีนาคครับ ครับ อันนี้รางวัลทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งครับประสานงานทุกด้านนะครับวันนี้มาช่วยผูกผ้าด้านหน้าด้วยครับ ทุกท่านครับถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานนะครับและขอเสียงปรบมือแสดงความชื่นชมยินดีกับอปพรดีเด่นทุกท่านณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ครับทุกท่านขยับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานนะครับ มีเงินเดือนไม่มีค่าตอบแทน มีอย่างเดียวก็คือหัวจิตหัวใจที่จะอาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน และต่อจากนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประสงค์มีสวัสดิ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาใต้บนเวทีแห่งนี้เพื่อได้มอบนะครับถ้วยรางวัลผลการแข่งขันฟุตบอล นะครับกีฬาสัมพันธ์ 7:30 น.การแข่งขันฟุตบอลนะครับกีฬาสัมพันธ์ของอปพรนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางการสละเวลาท่ามกลางน้ำใจของพี่น้องนักกีฬาทุกท่านที่มาเล่นฟุตบอลด้วยกันเพื่อจะเป็นการขับเคลื่อนแสดงถึงพลังของการสมัครสมานสามัคคีในด้านการส่งเสริมการกีฬานะครับโอกาสตรงนี้ผมขออนุญาตขอเชิญนะครับท่านประสงค์มิตรสวัสดิ์นะครับ ได้ กล่าวแสดงความรู้สึกนิดนึงแล้วก็จะเรียนเชิญท่านได้มอบรางวัลนะครับ
ครับ กับสวัสดีท่าน นะครับตัวแทนท่านนายอำเภอ ท่าน สายแขกนะครับท่านประธานอปพรอำเภอสูงเนิน แล้วก็ท่านอปพร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ผมขอชื่นชมนะครับ อปพลอำเภอสูงเนินนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับนอกจากมีความเสียสละนะครับในการอุทิศตนนะครับ ช่วยเหลือสังคมแล้วนะครับวันนี้นะครับเห็นการจัดงานเห็นพี่น้องนะครับชาวอปพล นะครับมากหน้าหลายตา มางานนะครับมาจัดงาน แสดงนะครับถึงพลัง ของอปพลอำเภอสูงเนินนะครับซึ่งเป็นที่พึ่งพา อีก ตำแหน่งหนึ่งของ อำเภอสูงเนินนะครับช่วยนะครับลากช่วยรัฐนะครับในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง นะครับผมขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอ นะครับแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านทุกคน ครับสุดท้าย ก็ขอให้อปพลอำเภอสูงเนินนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับปฏิบัติหน้าที่นะครับอาสา รับใช้ครับพี่น้อง ชาวอำเภอสูงเนินแล้วก็ ตำบลใกล้เคียงนะครับแล้วก็ นะครับทุกๆท่านนะครับที่ประสบภัยนะครับอปพลสูงเนินเนี่ยนะครับก็จะเป็นแรงหนึ่งนะครับที่จะช่วยขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดัน ให้สังคมเรามีความเจริญก้าวหน้านะครับขอขอบคุณครับ
ครับขอกับท่านประสงค์มีสวัสดิ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตะไก้นะครับท่านจะได้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับการแข่งขันฟุตบอลกีฬามวลชนสัมพันธ์นะครับอปพลในครั้งนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทีมนะครับที่ได้รองชนะเลิศ อันดับ 3นะครับได้แก่ทีมอปพล สูงเนินนะครับขอเสียงปรบมือนะครับรองชนะเลิศอันดับ3นะครับ ก็คือรางวัลที่4นะครับเรามีทั้งหมด4ทีมด้วยกันขอเรียนเชิญตัวแทนขึ้นรับมอบบนเวทีครับท่านกำนันใจเปลี่ยนกลางนะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่เสกสรรนะครับเรียนเชิญรับมอบบนเวทีครับ รับมอบเสร็จแล้วยืนบนเวทีก่อนนะครับยังไม่ต้องลงข้างล่างเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับ วันนี้ท่านกำนันใจไม่ได้ใส่เสื้อราชสีห์ลงแข่งนะครับ สวมเสื้ออพปรครับผู้ใหญ่เสกสรรด้วย และผู้ใหญ่สายแขกก็ทีมอพปรครับขอชื่นครับขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งครับกับรองชนะเลิศอันดับ3ครับ และรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ทีม VIP เพื่อนรักครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ ครับเชิญตัวแทนครับขึ้นแล้วครับครับ บอกว่าวันนี้ไม่กลับบ้านหรอกแต่งตัวชุดนี้แหละเตะบอลเสร็จแล้วเช็ดมือกับรางวัลครับ รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม ราชสีห์สูงเนินครับ ขอเสียงปรบมือครับ ครับผู้ช่วยกันนะครับศูนย์หน้าดาวยิงนะครับหมายเลข 11 ครับขอเสียงปรบมือชื่นชมอีกครั้งครับและรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอลกีฬาสัมพันธ์อปพลในครั้งนี้ ได้แก่ทีม รักเสมาครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ รักเสมานะครับ ทั้ง4ทีมพบปะเจอกันทุกงานงานการกุศล ทุกท่านเชื่อหรือไม่ว่า นี่แหละคือเป็นพลังด้านการกีฬา ผู้นำเยาวชนต่างๆได้มาร่วมแข่งขันกีฬาเรามีหน้าที่การงานเรามีหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่อย่างมั่นคงนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันกับนะครับท่านประสงค์มีสวัสดิ์ ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งครับแห่งความภาคภูมิใจครับกราบขอบคุณท่านประสงค์มีสวัสดิ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาไก้ และโอกาสตรงนี้กับผมจะขออนุญาตนะครับเอ่ยรายนามของผู้สนับสนุน ดร.ณัฐจิราอินวิเศษนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขต 4 พรรคเพื่อไทยสนับสนุนงบประมาณ 5,000 บาทผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณจันทิมาโกสินทร์รักษาตัวแทนท่านสสนะครับดร.ณัฐจิราเป็นตัวแทนมอบเงินสนับสนุนบนเวทีให้กับท่านประธานอปพรอำเภอ สูงเนินในครั้งนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ และผู้ที่จะมอบนะครับ เงินรางวัลสนับสนุนการจัดงานในวันนี้ นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญ ร้านตั้งอุดมนะครับร้านตั้งอุดม มีรถบ้านนะครับมอบเงินสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ครับ นอกจากนั้นนะครับผมขออนุญาตเอ่ยรายนามผู้ที่ร่วมสนับสนุนนะครับก็จะเป็นท่านรักชาติกิริวัฒนศักดิ์ประธานสภาอบจนครราชสีมา นะครับจำนวน 2,000 บาท ท่านสมบัติกาญจนวัฒนาอดีตประธานสภาอบจนะครับจำนวน 3,000 บาท นะครับบริษัทแหลมทองตัวที่จำนวน 3,000 บาท บริษัท 505 โภคภัณฑ์สนับสนุนเครื่องดื่ม 4 ลังนะครับ คุณธงชัยแหลมหลักสกุลทีทีรถบ้านจำนวน 1,000 บาท ห้างทองเยาวราชโอนสมิธจำนวน 3,000 บาทและคุณเสกสรรเกลือบุญทรัพย์กรุ๊ปจำนวน 10,000 บาทครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับไว้ในโอกาสนี้
ผู้มีเกียรติคณะกรรมการจัดงานและพี่น้องอปพรทุกท่าน ในนามคณะกรรมการ ผู้จัดงานกับผมขอแสดงความขอบคุณจากใจจึงทุกท่านที่มาร่วมงานพระป่าสามัคคีอปพรในวันนี้ขอขอบคุณท่านนายอำเภอร้อยโทอนุชาตั้งพนิชท่านประธานในพิธี ปลัดสมพิษ พงประสิทธิ์ปลัดอำเภอสูงเนินที่ให้เกียรติมาเป็นผู้นำในการทอดพระป่าสามัคคีได้ร่วมส่งเสริมในกิจกรรมในวันนี้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลที่อันยิ่งใหญ่ รวมถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ สิ่งของและแรงกายแรงใจ ขอขอบคุณคณะกรรมการการจัดงานทุกฝ่ายที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ตั้งแต่การวางแผนการจัดเตรียมสถานที่ไปจนถึงการดำเนินการตลอดทั้งวัน ขอขอบคุณทีมฟุตบอล จากที่มาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ทั้ง 4 ทีม ทีมราชสีห์สูงเนิน ทีมรักเสมา ทีมรวมเพื่อน ทีมรวมอปพรและที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณพี่น้องอปพรทุกท่านที่เป็นหัวใจสำคัญของงานในวันนี้ ขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ขอบคุณมากครับ
ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับที่เราจะต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านได้เกียรติเป็นประธานในภาคเช้าเมื่อเช้านี้นะครับ ขอเสียงปรบมือกราบขอบพระคุณท่านพันจ่าเอกบัลลังก์หมอกกระโทกครับปลัดอำเภอกับกลุ่มนะครับ ความมั่นคงนะครับอยู่ฝั่งขวานะครับ อีกสิ่งหนึ่งสำคัญยิ่ง โต๊ะจีน ทุกท่านที่ร่วมจองโต๊ะครับทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่สนับสนุนการจองโต๊ะทำให้เกิดงานเกิดขึ้นได้ในวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานทุกองค์กรณที่นี้ที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรมของวันอปพรขอเสียงปรบมือกับทุกท่านครับ
ครับผมและในโอกาสนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณพิธีกรจิตอาสานะครับของอำเภอสูงเนินขอเสียงตบมือให้กับท่านผู้ใหญ่มานพแสงอรุณครับพิธีกรจิตอาสาอีกครั้งหนึ่งครับและในวันนี้นะครับก็คงจะมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกท่านโดยทีมงานเบญจพลซาวนะครับลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับตำบลโนนคล้าบ้านโคกมะกักครับพบกับทีมงาน